ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าว เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ชาวบ้านหลายหมู่บ้านของตำบลเกรียงไกรอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ที่อยู่ริมแม่น้ำน่านยังคงได้รับผลกระทบจากแม่น้ำน่านที่เอ่อล้นตลิ่งอย่างต่อเนื่อง ซึ่งล่าสุดหลังจากที่มีน้ำจากจังหวัดพิษณุโลกและพิจิตรไหลลงสู่พื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ปริมาณมากในช่วงหลายวันที่ผ่านมาส่งผลให้ระดับน้ำมีปริมาณเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้ประชาชนในพื้นที่หมู่ที่หกหมู่ที่แปดและหมู่ที่สิบสองยังต้องขนย้ายสิ่งของไว้ที่สูงและบริเวณข้างริมถนนเป็นจำนวนมาก ในขณะที่บางบ้านต่อสะพานเดินเข้าบ้านกันหลายสิบหลังคาเรือนส่วนบ้านที่ถูกน้ำท่วมสูงต้องใช้เรือพายเข้าออกเป็นจำนวนมากเช่นกัน นางสาวกนกการพงศ์ประสิทธิ์ชาวบ้านหมู่ที่แปดตำบลเกรียงไกรบอกว่าตนเองและครอบครัวไม่สามารถอาศัยอยู่ในบ้านได้ตามปกติจึงต้องขนของมากางเต็นท์ที่ศาลาข้างถนนท่ามกลางความลำบากทั้งอากาศที่ร้อนอบอ้าวและยุงที่ชุกชุมในตอนกลางคืนซึ่งหากวันไหนมีพายุฝนก็จะได้รับความเดือดร้อนเพิ่มขึ้นเนื่องจากที่อาศัยไม่มีกำแพงกั้นทั้งลมและฝน ซึ่งล่าสุดสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ขณะนี้ยังคงมีน้ำจากแม่น้ำยมและแม่น้ำน่านล้นตลิ่งสร้างความเดือดร้อนขยายวงกว้างเพิ่มขึ้น และสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ขณะนี้ยังคงมีน้ำท่วมขังรวม ห้า อำเภอ ยี่สิบเอ็ด ตำบล หนึ่งร้อยสี่สิบแปด หมู่บ้าน ราษฎรได้รับความเดือดร้อน สี่พันสอง หลังคาเรือน พื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ไร่
ป้าอยู่ไม่ได้ก็ต้องมานอนศาลามันสะดวกทำกับข้าวด้วยขายของไปด้วย
อ่า อืม
ลำบากคนก็ไม่ค่อยมีมาซื้อ
อืม
เงียบจ้ะ นี่ปลาก็สามวันแล้วนะ
ขึ้นมาอยู่สามวันแล้ว
ไม่ออก จ้ะเนี่ยอยู่ศาลาเป็นอาทิตย์แล้วพูดถึงปลาเนี่ยสามวันยังขายไม่หมดเลยไม่มีคนก็หาปลาได้กันนะจ๊ะ
อืม อืม
ไม่มีรายได้นะ
แล้วความเป็นอยู่เราเดือดร้อนยังไงบ้างขึ้นมาอยู่บนศาลาข้างถนนนะครับ
ก็เดือดร้อนหลายอย่างพี่นอนก็ลำบาก ยุงกางเต็นท์นอนแล้วเนี่ย มันก็ยุงหมาหมือก็เต็มหมด ไม่รู้จะไปไหนอ่ะ ต้องอยู่เงี้ย
แล้วฝนตกก็จะลำบากอีก
โอ้โหวันนั้นนั่งจับเต็นท์อย่างเงี้ยเนี่ยลมแรงอ่ะ
อืม
นอนไม่ได้นั่งลงลุกขึ้นมานั่ง จับเต็นท์ไฟก็ดับ